สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
วันนี้อยู่กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหารของ YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะคุณพิชยุทธค่ะ
โอ้โหสุดๆไปเลยนะครับทองคำขึ้นลงกันวันหนึ่งหลายร้อยบาทขนาดนี้ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นทำไมดีดกลับมาเร็วแล้วก็แรงแบบนี้ครับ
ก็ หลักๆน่าจะมาจากความไม่เชื่อมั่นที่ มีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยสูงกว่าคาด อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยขึ้นมาเกือบ 50 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตัวที่สองก็คือว่าทางยุโรปที่เมื่อวานนี้มีการคอยให้ ECB ประกาศว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหมสรุปว่าไม่ได้ปรับขึ้น เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็มองว่าถ้าไม่มีการปรับขึ้นก็ยังสามารถเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยได้อยู่ นี่คือเหตุหลักๆ ที่ทำให้ทองคำปรับขึ้นมาประมาณ 50 เหรียญนะคะ
ครับผม
ค่ะ มีสองตัวนี้เป็นตัวหลักอะค่ะ
โอ้คุณพวัน แต่ก็มีข่าวดีเรื่องของมาตรการจ้างงานของโอบามาออกมาที่วงเงินเนี่ยมากกว่าที่เคยมีการคาดการณ์กันเอาไว้ด้วยมันจะกดดันราคาทองในช่วงสั้นไหมครับหรือว่าช่วงสั้นนี้ลืมข่าวนี้ไปก่อนแล้วก็ลุยกลายเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้เลย
คือมาตรการนี้เป็นมาตรการที่ประธานาธิบดีโอบามาออกมาประกาศว่าจะทำแต่มันต้องเข้าสภาคองเกรสก่อน เพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามาตรการนี้จะผ่านไม่ผ่าน อันนี้คือตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนอาจจะไม่ได้เอาตัวนี้มาเป็นนัยยะอะค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ที่ปัจจัยที่จะต้องติดตามในวันนี้
ถ้าอย่างนี้ใน
เพราะวันนี้จะมีการประกาศมีการประชุมของ G7 แล้ว G7 เนี่ยมันจะมีประเทศทั้งที่ยุโรปเนี่ยอยู่ประมาณ 5 ประเทศ แล้วก็มีเอเชียคือญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามารวมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการประชุมอันนี้เข้ามาประชุมแล้วมีมาตรการใด ๆ ที่สามารถทำให้ กระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปให้ดีขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำอาจจะมีการปรับตัวลงได้ ให้ดิฉันอยากจะให้นักลงทุนมองว่าการลงทุนในทองคำนะตอนนี้เป็นไซด์เวย์
ครับผม
มันมีโอกาสที่จะขึ้นและลง sensitive ค่อนข้างมาก
ครับ
แนวรับที่จะให้ในวันนี้มันอยู่ที่ 1,842 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วแนวต้านเนี่ยวันของปัจจุบันเนี่ยเรามองให้อยู่ที่ 1,880 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ณจุดสองจุดเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนถ้าถึงจุดไหนให้
ครับผม
take ทำกำไรระยะสั้นก่อน เพราะว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวลงมันมี เนื่องจากว่าถ้าเรามองตามเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโอกาสเหมือนมันจะเป็นช่วงที่จะเป็นยูเทิร์นมีโอกาสที่จะหักหัว
ครับ เหมือนจะกลับขึ้นเลยเพราะหลังจากลงมา2 วันก่อนตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ไม่รู้จะขึ้นไปนิวไฮหรือเปล่า
แต่ มันได้ทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าตัวเนี้ยวันนี้เป็นวันที่จะถามว่าจะขึ้นต่อไหมหรือจะลงเนี่ยให้ดู
ครับ
8,800
40 กับ 80 ช่วงนี้
8,880 US ดอลลาร์ถ้ายืนเหนือตรงนั้นได้โอกาสที่จะปรับขึ้นมีแต่ถึงขึ้นดิฉันก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะ
ครับ ครับ
break high เดิม
อ๋อ
เพราะปัจจัยลบยังมีมาคอยอยู่ยังไม่น่า
รอบนี้ยังไม่น่าเบรก
break high เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ้นอย่างที่บอกขยักแรกคือ 1,880 ขายแล้วถ้ามันไปต่อเนี่ยถ้านักลงทุนคิดว่าจะไปต่อเลเวลต่อไปมันคือ high เดิมคือ 1,920 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะไปทำกำไรตรงนั้นได้แต่
ครับ
โอกาสที่ทองคำจะกลับลงเนี่ยมันมีเนื่องจากมันมีปัจจัยลบมาคอยอยู่หลายตัวอย่างการประชุมของ
ครับ
G7 เนี่ยเราก็เชื่อว่าทุกครั้งที่ทางมี G7 G20 เข้ามาประชุมโดยส่วนใหญ่นโยบายที่เข้ามาจะเป็นนโยบายที่จะสนับสนุนให้เศรษฐกิจดีขึ้นเราจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่ประชุมอันเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วทองจะปรับตัวลงเพราะฉะนั้นอยากให้นักลงทุนระวังจุดนี้ไว้ด้วยอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้
แล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมองก็คือว่าถ้ายืนต่ำกว่า 1,840 ควรจะ
ครับ 40 ครับ
follow sell
คือช่วงนี้เล่นต้าทะลุ
ใช่
1,880 ขึ้นไปค่อย follow buy แค่ช่วงสั้นจนถึง
ค่ะ
1,920 แต่ถ้าไม่ทะลุขายก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือนักลงทุนช่วงนี้ถ้าทำกำไรได้เป็น daily ก็น่าจะโอกาสน่าจะดีกว่าเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าบางครั้งกลับขาโดยที่มันหาเหตุผลไม่ได้
ครับ ครับผม
หลักๆน่าจะมาจากพวก hedge fund ที่ลงมาเป็นก้อนใหญ่อะค่ะ
ครับผมแปลว่า2วันก่อนที่หลุด 1,800 เหรียญลงมานั่นไม่ได้เรียกว่าเป็นการจบรอบของการพักฐานสำหรับรอบนี้ใช่ไหมครับ
ยังค่ะยังค่ะยังมองว่าโอกาสที่จะลงยังมีอยู่ถ้าไม่มีปัจจัยสนับสนุนให้ขึ้นค่ะ
ยังนะครับ เพราะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้
ค่ะเชื่อว่าค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุนสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ครับผมคุณพวันแต่สำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาว YLG ยังคงประเมินเหมือนเดิมไหมครับว่าขาขึ้นยังเป็นอยู่
เราก็ยังประเมินว่าเป็นขาขึ้นอยู่แต่ในระยะเนี้ยเหมือนกับว่าถ้ามองจากปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยเหมือนกับมันจะต้องมีการเทคปรับฐานอีกสักหนึ่งรอบและรอบนี้น่าจะใหญ่กว่ารอบที่แล้วอะค่ะ
ครับ โอ้ใหญ่กว่ารอบที่แล้วก็เป็น100 เหรียญแล้วนะครับคุณพวันครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้100 เหรียญมันไม่มีนัยยะเลย
มันน้อยไปแล้ว
เพราะวันหนึ่งประมาณ
ครับผม
50-60 เหรียญเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีการปรับขึ้นไปจริง สุดท้ายที่ควรจะต้องออกก็คือ 1,920 คือไฮเดิมอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับ YLG Bullion International เนี่ยเราเป็นผู้ค้าส่งทองคำด้วยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับนำเข้าส่งออกทองคำในบ้านเรานี่คึกคักมากน้อยแค่ไหนครับคุณพวันครับ
ปริมาณค่อนข้างเยอะมากยิ่งกลางคืนปริมาณที่เหวี่ยงมากเนี่ยนักลงทุนก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนักลงทุนบางคนก็ซื้อสั้นมากคือซื้อเช้าขายเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มีโอกาสได้คุยกับคุณธิภาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไทยเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยนำเข้าส่งออกทองคำเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกแล้วเหรอครับคุณพวัน
เป็นอันดับ3ของโลกค่ะ
อันดับ3ของโลก
อันดับ1ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นอินเดียอยู่อันดับ2เป็นจีนแล้ว ที่ไทยที่ไซส์เล็กมากที่สุดเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นอันดับ3
<laughs> อุ้ยถ้าอย่างนี้ในอนาคตมีโอกาสไหมครับที่นักลงทุนไทยเองจะสามารถเรียกได้ว่า nominate หรือว่าชี้นำราคาทองคำได้ด้วยเราใหญ่พอจะสู้กับจีนกับอินเดียยัง
คงยากค่ะเพราะว่า size ของ physical ถ้าเทียบกับพวกที่เป็น
ครับ
future เนี่ย future ใหญ่กว่า physical เป็น100เท่าค่ะเอาง่ายๆในตลาด COMEX เนี่ยวันหนึ่งเขาเทรดกันประมาณสัก150,000
อ๋อ ครับ
160,000 contract ต่อวันเนี่ยแสนกว่า contract เนี่ยหนึ่ง contract เท่ากับ3กิโลเพราะนั้นก็ปริมาณใหญ่กว่า
อืม
physical มากอะค่ะ
อ๋อตัวเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าตัวนำเข้าส่งออกนี่คือตัวทองคำจริงๆอ่ะเราเป็นอันดับ 3แล้วแต่ถ้าภาพตลาดจริงๆตัวฟิวเจอร์ยังคุมตลาดอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรายังไกลเขาเยอะอะค่ะ
อืมแหมก็
ของเมืองไทยเนี่ยปัจจุบัน
ครับ
future ของเราเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณอันดับ5อันดับ6อะค่ะ
โอ้แต่ก็ไต่ระดับขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะครับ2 ปีเอง
ถือว่าเราก็โตไวมากถ้าเทียบกับพวกสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เขาเปิดมาหลายปีแล้วเขาก็ไปไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับว่าคนไทยรวยเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าพูดถึงตัวทองแท่งแล้วเนี่ยนะครับเราเป็นอันดับ3ของโลกแล้วนะครับกับปริมาณการนำเข้าแล้วก็ส่งออกแต่คุณพวันบอกว่าถ้าเทียบตลาดฟิวเจอร์แล้วยังห่างไกลครับต้องใช้เวลาในการพัฒนาตลาดอยู่นะครับช่วงนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะลงทุนในทองคำหรือว่าใน